สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกับน้าบุตรคือเก่ามื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ข้อยละเกือเป็ดเกือห่านเกือไก่แล้วพี่น้อง ไปให้อาหารเป็ดอาหารไก่นำกัน ฮอดยามตอนแลงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลง ก็เก็บ เก็บ เก็บ เอาให้เป็ดน้อยก่อน เอาเป็ดน้อยกับแม่มัน ต้องขังไว้พี่น้อง เป็ดกับแม่ กับลูกเป็ดกับแม่มัน ว่ามันไปกลางคืนไปไกลพี่น้อง อ้าว เสียงดังขนาดนี้ อ้าว ได้ อ้าว ได้กิน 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 ได้กินทุกโต ได้กินทุกโต มาเร็ว มาเร็ว เก็บ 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 ปิ๊ก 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 อาหารแล้วก็ให้เป็ดพี่น้อง ตัวใหญ่นี่ไม่ต้องขังก็ได้ เก็บ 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 เป็ดขาวนั้นไปทางโลเนาะ มาได้ มาได้ มันย้านเป็ดผู้ใหญ่นะ เป็ดขาวต้องได้เกือต่างหาก เก็บ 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 อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว ผู้ใหญ่น่ะไหล ย้านต้องได้เฝ้ามันพี่น้อง หั่น หั่น มาแล้ว มาแล้ว เก็บ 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 กิน มากิน ได้กินอยู่ เก็บ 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 มิดจิลี่บาดนี้ เป็ดน้อยตัวนี้ต้องได้ขังไว้ ถ้าไม่ขังนี่ก็ย้านหมาจอกลงมากินพี่น้องเอ๋ย เพราะว่านาตุข้อยมันอยู่ไกลภู ต้องขังไว้เวลากลางคืน ตอนยามกลางเว็นจึงค่อยปล่อย เพราะว่าหมาจอกมันเคยลงมาพี่น้อง ป้องกันไว้ ได้กินอยู่กับฮ้อง มาเร็ว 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 ได้กิน ได้กิน ได้กินทุกตัว กินหลายหลายเด้อพี่น้องห่าน ถ้าเอาไว้หลายโตนึง โอ้ย ค่าอาหารแพง เลี้ยงบ่อยากไหวพี่น้อง จ่งไว้จักนิดจักหน่อยนี่ กิ๊บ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  มาแล้ว มาแล้ว มากิน คือบ่กินล่ะ ย้านไก่บ่ อ้าว พ่อบ้านเพิ่นไปตัดหญ้า นี่ก็เลยต้องได้เกือซอยเดียวพี่น้อง เพราะว่าอยู่สองตายาย อยู่สองคน อยู่แต่นาพี้ล่ะ ต้องได้เฝ้าไว้ เป็ดคู่ใหญ่นี่มันจะมาไล่พี้แหละ ไล่เป็ดขาวนี่ เกือเป็ด เกือห่าน เกือไก่แล้ว แล้วก็เลยได้เอาควายบัดนี้ เอาควาย เอางัวเข้าคอกพี่น้อง ค่ำละ เสร็จภารกิจของมื้อนี้ เอางัวเอาควายเข้าแล้ว แล้วก็ กิจวัตรประจำวันของทุกคน วิถีชีวิต การดำรงชีพของชาวไร่ชาวนา เอ้า บัดนี้พอวิดีโอหน้า จั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ